ดูน้องจุกเราซาวยาวๆไปทุกคน คือวันนี้นะจริงๆอ่ะฟ้าฝนจะตกค่ะ ด้วยอภินิหารของแม่กรอยเนาะปักตะไคร้ คืองานไหนที่ครึ้มๆมาเนี่ยต้องให้แม่กลอยปักตะไคร้ค่ะ แดดออกเลยทีเดียวเชียวเอ็นดูอ่ะ น่ารักมาก น้องจุกของเราน่ารักมาก ทุกคนไปซื้อ stream live ได้นะคะ น้องซาวมีแต่เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วใดๆพวกเราด้วย ship คู่เดือนหน้าไม่ต้องห่วงเนาะ เดือนหน้างานคู่เยอะอยู่นะ แล้วมันจะมีงานใหญ่ที่น้องเขาจัดด้วยกันรักนาตาวานด้วยอ่ะทุกคน งานที่แบบว่า เนาะจุดกำเนิดของลูกปลายอ่ะ ไอตะวานอ่ะไอตะวานของเราอ่ะไอวานกับฉลามของพวกเราอ่ะทุกคนน้องเขาจัดร่วมกันค่ะCNP กับ TND เขาจัดร่วมกันแต่น้องนุกให้น้องปายเป็นคนโปรโมทเป็นคนจัดเป็นคนทำเอ็นดูอ่ะรอดูเลยเดือนหน้าเนี่ยมีงานคู่ประมาณ 4-5 งานนะคะ เนาะ จะได้เจอกันช่ำๆไปในระดับหนึ่ง ไม่เป็นไรพวกเราเจอกันแค่วันเดียวพวกเราก็ happy ค่ะ ship คู่ น่ารักเจอกันกี่ครั้งกี่ครั้งก็ เหมือนเดิมความน่ารักของน้องทั้งสองคน
พอได้อื่นหาซอยเปลี่ยนหลอดไฟซ่อมกบประปาปอนจุกปอนยา ยามบ่สบาย ขอเป็นปลาแดกให้เก่าให้น้องเอาไปใส่ยังกระแส เมนูชีวิตเวียนมาหลายแบบ บอกเลยให้ซอยเรื่องใด หากเฮ็ดให้น้องดีขึ้นเพราะว่าเรื่องงานหรือเรื่องหัวใจ อายพร้อมที่เคียงข้างไปคือปลาแดกโซตายข้าตำบักคุง เดินอายเด้อ I care you so much บอ I miss you so much บอ แซ่บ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  สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วง sound check ครับผมชิวๆกับพวกเรา คนบ้านเดียวกันพอซอยกันได้ก็ซอยกันไปยามไกลบ้านมาเบิดเงินโตงานมีน้ำหูน้ำตาบอกมาโลดลา บ่ต้องเกรงใจ ขอเป็นปลาแดกให้เก่าให้น้องเอาไปใส่ยามก็แสบ เมนูชีวิตเวียนมาหลายแบบ ออกเลยซอยเรื่องใด หากเฮ็ดให้น้องดีขึ้น ว่าเรื่องงานหรือเรื่องหัวใจ อายพร้อมที่เคียงข้างไปคือปลาแดกโซตายปาดตำบักหุ่ง เดินนางเดิน I care you so much ฮูบอ I miss you so much ฮูบอ เดินนางเดินเดินเดินนางเดิน ได้วะ ฮะ มันคือเป็นไปจังสัน มันคือเป็นไปจังสันวะ
I care
มันคือเป็นไปจังสันเอาดีๆดู งั้นขึ้นปกติเพลงเลย ฮะ ก็คีย์ไหนคีย์ไหนอยากเล่นคีย์ไหน หรืออยากคีย์ตัวฉบับวะ ได้อยู่ เอาให้มันคืออ่ะว่าหันบ่คือ อ่ะ มา อ่ะขึ้นปกติเพลงไม่ต้องขึ้นช้า
อยู่พี่บอก
ขออนุญาตสอบมันด้วยครับว่ามันเศร้าสอบเด้อสอบ
I care เปิดเสียงก่อนเปิดเสียงก่อน
เอามา